ได้ไม่ได้ วันนี้เราไปด่านซ้ายกันนะครับ ไปดูเทศกาลผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย โชคดีวันนี้ออกมาแต่เช้าแล้วฝนก็ไม่ ตกลงมาหลังจากที่ตกมาทั้งอาทิตย์นะครับ วันนี้เรารถมาสองคันนะครับ กับ เจ้า จี ที C สี่ร้อย จี ที ไม่ใช่ จี ที สี่ร้อย C สี่ร้อย จี ที <laughs> รถแม่บ้าน เอามา run-in กันหน่อยนะครับ นู้นอยู่ด้านนาน เดี๋ยวไปแวะกินข้าวเช้าที่อำเภอนากลางนะครับหนองบัวลำพู มีส้มตำ กับ น้องๆที่นากลาง เอาขอแซงแม่บ้านกันแล้วกัน <laughs> อยู่ด้านหลัง สวัสดีฝ้าย โอ้มีอะไรน่ากินเยอะแยะมากมาย อืม มานากลางต้องมาหาฝ้าย ดึงหมวกกันน็อกลงนิดหนึ่ง
In the Sunday sunshine. Come on. All right.
Yes, we're having too much fun, living up the good times.
เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่ๆจากทางขอนแก่นที่วังสะพุง แล้วค่อย ขับไปที่ ภูเรือแล้วก็ด่านซ้ายนะครับ วันนี้ไบเกอร์เยอะมาก <laughs> ทั้งรถเล็กรถใหญ่ ยังไงก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ขี่ช้าขี่เร็วถึงปลายทางเหมือนกัน แต่ตอนนี้รู้สึกร้อนแล้วนะครับ แดดเริ่มแผดเผา เพิ่งจะสิบโมง เราถึงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับพี่ๆที่มาจากทางขอนแก่นนะครับ นัดกันไว้ที่ปตท.วังสะพุง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เรามาผิดปั๊มนะครับ ปั๊มที่นัดกันไว้อยู่อีกปั๊มหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวขี่ย้อนกลับไปหาพี่ๆเขานะครับ
In the Sunday sunshine. Come on. Yes, we're having too much fun.
ชิดอีกก็ได้พี่ป้อม เอานี้นะครับ จอดพักรถกันเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ จุดหมายต่อไปก็จะเป็นอำเภอภูเรือนะครับ ก่อนที่จะไปที่ด่านซ้ายนะครับ เราใช้เส้นทางจากวังสะพุง ตัดขึ้นภูเรือนะครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับ ถ้าใครเคยมาแถวนี้ก็คงจะคุ้นชินกันดี
Yeah, we're dreaming about the weekend. Everybody knows it.
บรรยากาศสองข้างทางช่วงหน้าฝนนี่ก็ รู้สึกว่าจะเขียวชอุ่มเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าก็คงเสี่ยงกับ การโดนฝนนะครับ ก็คงเลี่ยงไม่ได้นะครับ ขี่ มอเตอร์ไซค์เป็นไบเกอร์ก็ต้องโดนฝนเป็นธรรมดา ตอนนี้เรากำลังขึ้นโค้งร้อยศพนะครับ นี่โค้งร้อยศพก็จะเป็นเนินยาวๆนะครับ เนินยาวๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุกนะครับ ผ่านมาเส้นทางนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่พอสมควรนะครับ เป็นเนินยาวมากนะครับ บางครั้งก็จะเห็นข่าวมีรถเบรกแตกเบรกไหม้อะไรก็ อยู่ที่นี่แหละครับ โค้งร้อยศพวังสะพุง วิวสองข้างทางก็สวยงามมากๆนะครับ นั่นไงโดนฝนเล่นงานซะละ พูดไม่ทันขาดคำ ขี่รถหน้าฝนก็ต้องเจอฝนเป็นธรรมดานะครับ มาแวะพักที่ปอตอทอภูเรือนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ มุ่งหน้าไปที่ ด่านซ้ายนะครับ ไปดูประเพณีแห่ผีตาโขน ผมก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ดูเหมือนว่าทุกๆปีจะเป็น จะเป็นงานสำหรับ ไบเกอร์ไปซะแล้วนะครับ มาจากทั่วประเทศทั้งรถเล็กรถใหญ่ มีหมดเลย ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ฝนตกถนนก็ลื่นด้วย อำเภอภูเรือนี่ก็บรรยากาศดีนะครับ อากาศดี มาตั้งแคมป์ที่อุทยานได้นะครับ หรือว่า มานอนรีสอร์ทแถวนี้ได้ บรรยากาศดีมากนะครับ ถึงด่านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห รถเยอะมาก ไปได้ไหมเนี่ย ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ อ่ะ ค่อยไป ค่อยไป ช้าๆ ช้าๆ หาที่จอดลำบากหน่อย ไม่รู้ว่าอยู่ในงานจะโดนฝนหรือเปล่า อ่า ตามมาครับ ตามมา ตามมา อืม มีรถแห่ มีหมอลำซิ่งด้วยนะครับ จอดตรงนี้ ดีไหมเนี่ย สนุกสนาน ม่วนซื่น น่าจะเป็นงานใหญ่ประจำปีของด่านซ้ายนะครับ แต่ตอนนี้รถเยอะมาก เดี๋ยวหาที่จอดก่อนแล้วกันครับ
เลยไปเลยประตูไปนิดนึง หาที่จอดเลยฝั่งซ้าย
ประตูวัดนะนะ
เออประตูทางเข้างานผีตาโขนนั่นแหละ ข้ามถนนนะครับช้าๆนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับ หลังคาจะล้มใส่แล้ว ชั่วโมง อีกหนึ่งชั่วโมงฝนตกครับ
พวกเราก็มาถึงวัดโพนชัยที่อำเภอด่านซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสถานที่จัดงานเทศกาลผีตาโขน เทศกาลประจำจังหวัดของเมืองเลย เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ
In the Sunday sunshine. Yes, we're having too much fun, living up the good times. We're making memories in the Sunday sunshine. Got all the right vibes, driving up the coastline, making memories.
ให้เสียงลงก่อนเลยเหรอ ให้เสียงลงก่อนเลย
Lickety split now.
การขับรถขึ้นมาที่พักต้องใช้ skill นิดนึงนะครับ ทางค่อนข้าง เป็นโคลนนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนก็ ฝนตกอย่างหนัก ตัวผมเองก็เกือบล้มไปหลายรอบเลยทีเดียวนะครับ ต้องค่อยๆขับนะครับ ตรงไฮตากนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งของภูเรือนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาลองพักที่นี่นะครับ
ปลอดภัยครับ
In the Sunday sunshine. It's time to party. Running so fast. No more worries. Lickety split now. Kicking it basket. Running so fast. No more worries. Lickety split now.
จุดแวะสุดท้ายของทริปนี้ของพวกเราก็จะเป็นร้านกาแฟที่อยู่บนยอดเขา ชื่อร้านว่าร้านระเบียงเมา ก็ขี่รถขึ้นมาไต่เขาขึ้นมาอยู่สูงมากนะครับ ลอง search Google Map ลองดูนะครับ ถ้าอยากขึ้นมาที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับ
เอาตรงหญ้า
โอ้ จม
Running so fast. No more worries. Lickety split now. Bring all your friends out. It's time to play it. When you're dreaming about the weekend.
นั่งเก่ง นั่งเก่งว่ามึงจะพากูไปป่าอ้อยเด้ตอนนี้
มึงจะพากูลงโค้งไหน About the weekend. Everybody knows it. It's hard to control it. So put your mind into it. Yes, we're having too much fun, living up the good times. We're making memories in the Sunday sunshine. Got all the right vibes, driving up the coastline, making memories in the Sunday sunshine. In the Sunday sunshine. In the Sunday sunshine.
ทริปด่านซ้ายภูเรือทริปนี้ก็คงจะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คงได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาขี่มอเตอร์ไซค์พาทุกท่านเที่ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Yes, we're having too much fun, living up the good times. We're making memories in the Sunday sunshine. Got all the right vibes, driving up the coastline, making memories in the Sunday sunshine.